เริ่มต้นเป็นมาจากอะไรเนี่ยครับ
เริ่มต้นตีว่าน้องสาวไปติดหนี้กยศ
กยศ
นะเป็นเงินกู้เพื่อการศึกษา และเสร็จแล้ว บ่ได้ส่งค้างชำระส่ง
อยู่ 17,800 กว่าบาทเจ้า
อยู่ 17,800 กว่าบาท และเสร็จแล้ว อยู่จู่ๆก็มีหนังสือมาตีบ้านมาตีบ้าน
ว่าประกาศขายทอดตลาดแล้ว
ประกาศขายทอดตลาดแล้ว
บ้านหลังนั่นราคา
บ้านหลังนั่นคือเป็นบ้านของ
คนที่สาม
เป็นโจที่สาม
ของ โจที่สาม
มันมีอยู่3คนเจ้าคือน้องสาวเป็นคนไปกู้กยศมาแล้วก็เป็น
มี แม่เป็นคนค้ำ
แม่เป็นคนค้ำ แล้วคราวนี้ปอนี่บ่ได้ค้ำเจ้า แต่เขามาฟ้องปอเป็นโจที่3แต่ปอบ่เคยเซ็นเอกสารอย่างสักอย่างเลยมีแม่กับน้องเซ็นเอกสารแต่ทำไมบ่ ไอ้ฟ้องน้องสาวยึดทรัพย์น้องสาวเขาเป็นเจ้าบ้านเขามีทรัพย์เหมือนกันทำไมบ่ยึดทรัพย์ของแม่แม่เป็นเจ้าบ้านมีทรัพย์สินเหมือนกันทำไมบ่ยึดแต่ทำไมต้องไปยึดบุคคลที่3ที่มีบ้านราคาแพง นะ ตอนนี้ก็คือมาขอความเป็นธรรมเนาะ ที่ กรมบังคับคดีเจ้าของจังหวัดแพร่เนี่ยขอความเป็นธรรมจนเจ้าเขาเป็นคนบ้านนอกเนาะเขาบอกให้ฮู้เรื่องคดีแน่ อยากร้องขอความเป็นธรรม กับไอ้นี่ไอ้
ตัวสาร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่ 17,000
นี่
17,000
เอ้ย
17,000
ครับแต่เอาบ้าน
โดนขายโดนเอาโดน
บ้านขายราคา2 ล้านกว่า
บ้านขาย 2 ล้านกว่า
2 ล้านอะไรครับ
2,400,000
2,400,000
นี่ 17,000แต่ขายบ้าน2,400,000
ใจเรา
เจ้ามีคนซื้อเอาไปแล้วเจ้า
แล้วตอนนี้กรมบังคับคดีกับสะฮือ
ไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ผู้เคาะเอาไปซื้อขายทอดตลาดไปแล้วเจ้า
อ๋อ แล้วมีหนังสือเป็นบินอย่างก็ครับเป็นบินทวงหนี้อย่างนี้เหรอ
แล้วบ่เค ยบ่มีหนังสือบ่มีอย่างสักอย่างเลยเจ้าบ่มีว่าต้อง
บ่มีเจ้า
ใบบินขึ้นศาลนี่เนี่ยบ่มีคืออีแน่
ไป AR
แล้วก็อยู่จู่ๆวันหนึ่งเอาหมายศาลมาแปะที่บ้าน
บ่มีใบอย่างสักอย่าง
เนี่ยเอาเนี่ยท้ายให้เขาท้ายดู
เอาตัวนี้มาแปะที่บ้านเจ้าไปแปะที่บ้านของโจทก์คนที่3
ซึ่งตัวที่
ซึ่งเป็นบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านของปอเจ้า
ใคร
ทำไมเขาบอกเอา ของคนติดหนี้กยศก็คือเป็นน้องสาวเจ้าหรือว่าคนข้ามก็คือเป็นแม่เขามีเหมือนกันเจ้ามีแต่
บอกว่าได้เซ็นสักอย่าง
ปอไม่ได้เซ็นเอกสารอย่างสักอย่างเลย เกี่ยวกับคดีนี้เจ้า ตอนนี้น้องก็ขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานเจ้าเอาความจริงมาอู้ดีกว่าเจ้า อย่าเอากฎหมายมาอู้แบบนี้ ทำไมไม่สืบ นี่ 17,000ค่ะ ก็นั่นแหละบอกว่าไม่ เป็นบุคคลที่3ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ลองต่อศาลอย่างเดียว
ยอมมาได้ถึงต้องอันนี้ไง
มัน บ้านก็มีหลายหลังมันก็
ขอความเป็นธรรม เจ้าบ้านมีหลายหลังเจ้าบ้านทั้งหมดมีสามหลัง
มีครบทุกคนน่ะ
แต่เลือก
เป็นเจ้าบ้านกับมดแต่เลือกเอาหลังตีราคาแพงที่สุดเจ้า
แต่เลือก
นี่แค่17,000เจ้า
เลือกเอา
เลือกเอาบ้านหลัง2 ล้านกว่า
เจ้า
แล้วก็จำเลยที่3เนี่ยไม่ได้เซ็นรับรองในการกู้กยศ.
อ่า